อ้าวเขาไปนั่งผู้เดียว
โอ้ โอ้เอาเข้ามาพ่อเอาเข้ามา
โน่มาพี่โน่เอ้ยสบายดีพี่น้องโอ้ยพันเอาดีๆดีกว่า
สบายดีป่าลุง
สบาย
จักมาร์กเดือนนี้มะม่วงนะ คนละมากชุมเจ้านะ
เออ
อีหยังลูก
อาบเมื่อ
อยากได้หยัง โอ้ยเออก็ยังให้เห็นอยู่
อู้เอื่อยก็ได้
ถ้ามีเพนดอกทรงไอ้น้อง
นั่งดีๆเอาเกิบนั่งอย่านั่งนะนั่นอีน้อย
เขามากิน
เพื่อน
ก็ยังบ่นั่งนะ
เนาะ
ไปย่างแล้วเนาะ
มองมาจากอีกยังเนาะ
โอ้โหคุยกันละ
เมื่อเท่านี้คือบอกมาหลายๆ
ง่วยกูสิไปเก็บมากระทันกิน
อ้าวมันก็ทันได้
กูเก็บสบายดีป่าลูก
กินนะนี่จ้ะ
เจ็บนี่ลงเจ็บกู
เก็บยังลูก
ยัดเจ็บ
กินน้ำพา
มาเด้อมาเด้อ
เอาแน่
ปลาให้ลูกกับแม่
เออเนาะลืมไป้
โอ ย
มันหายแต่อีน้อย
ลอกให้มันบ่ต้องลอกลอกให้มันลอก
เอาพ่อเอา
เอาแม่นะ
เอาละอ่ะ
ได้ค่อยอีกนะ
เห็นได้เอาลูกเห็นได้เอา อุ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งให้แม่เบิ่งดู
มาแล้ว
มาห้ามลมที่ชิน
ลมไม่ใช่ดิ
ปลาคือแตก
แตกล่มบ่จักแล้ว
เฮ้ยลมเลยนะ
บ่ได้ล้ม
นะ
โอ้ยแสดงว่าตุ่มมันใหญ่มันแตก
เฮ้ยมันบ่แม่น
มันพันล่มตอนนี้มันบ่ได้ล้ม
เดี๋ยวกูรอบมึง
เออก็ลม
ล่มไม่ใช่ดุ
ก็ยังว่า
นี่มัน
โอ้
ต้องอยู่ป่าบ่
เราเก็บถิ่มเขาเด้อ บอกง่วงจับยงเฮียนเขา
มันก็โดนแล้วตัวหลอก
ทำไมหัวได้
น้องบ่ได้หลอก เนาะ เขากินทั้งกาบ
มาเด้อพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศกินอยู่ห้องแฮน หายลูกไปเก็บหมกกระทันของบ่ไปเก็บ
ไป
อืมบักม่วง
ไปเอ็ม
โอ้
กินแค่บักหอย น้อยจับสิไหม
โน่ดอก ไป
มองไปแล้วมองมาจ้า
ไป รีบไป
หมอนี่ไหน หมอยองแท้ปลาลุงว่ะผมกับบีบไปโรงเรียนบอกปลาลุงลูก
บ่
เป็นยังคือบ่ได้ไป
หยุด
หยุดยัง
ที่จะเจ็ดไป อุด
ปิดเทอมแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ปิด
ปิดพักเรียนหนึ่ง
เอา อืม
บ่ได้ปิดเลยแต่แล้ว
เขาเชี่ยมาให้เฮ็ดหยัง
ปิดพักเรียนหนึ่ง นี่จะเจ็บไปเขาอีกวันนี้นะพอเซ็งเงิน เซ็งปิดเนี่ย เซ็งโรงเรียนในบ่ฮู้คือก่อน มื้อนี้เขายังมาอยู่
แม่บอกก่อน
เกินหยัง ตีนตัวเพิ่นเบออยู่เกือบ กล่อง ให้แม่แม่นบ่ ดู นะคะ ไปพาไปจูเข้ามา
อยู่เฮือนเฮา
เรียงดังแล้ว
เมื่อ
เบิดมึง
ลาแล้วพี่น้องมะม่วงมาแล้วเนาะ
ก็เอาอันนี้ก็ได้หลักเอา
คือมะม่วงบักหลายๆนะ
หลักเอา
เอาปลาลาดเฮ็ดหยัง
หายไปคือที่เมียนค่ะ
เอาคือหมดเอามา
เมียนหายอะไร
หมดเอามาได้ชื่อบ่นะหมดน่ะ เพิ่นนึกว่าหมอมาแต่เฮือนบ่
มาเพื่อนมันแล้ว ยายอยาก
อืม
ที่มึงมองว่าหักเด้อ
ป้าสิลงมา
จะกล่าวกัน มึงอยู่ข้างมันบนมีที่จะลงมง กินยังกินยัง
ขอคืนมาก่อน
อ้าว โตกันคืน
อ๋อโน้ย เกินไปแล้วนะ
เอาแม่บอกกินเอา
ก็เอา
เอาแม่
อืม
ได้แล้ว
ล่าจังได้บ่ทันละจบหอดคลิป
อย่าง
เอาพออ่ะอิ่มเลย ไปเก็บมากระทั่งนี่เนาะที่นางชาย
มามีนะ
เอา
ป้าน้ำมอเนาะยังบักลายนี่
เอา อย่าให้น้องใกล้จะจับน้องไว้แม่แต่ว่าอย่าไปเกี่ยวน้อง
เห็นอยู่หนูอย่าได้
เอากล้องไปนำเลยพอ
กวาดให้
<laughs> หนักแต่น้ำถ้วยข้าแต่น้ำถ้วย
เอียเบิด
ไปไป
ปูนเลียมือ
มามา
เอา
ไปย่างลูก
ไป
ไป ย่าง ไปใส่
บอกเลย อีไร
ไปนะไอ้โน่
หมวกบ่ใช่ทำนะ
น้ำลายเด้ก่อน
น้ำลายลูกบ่ป้ากระยังทานี่แล้ว
ไปอยู่กับแม่ไปพอที่ไปเก็บให้
น้ำสิปักตีนคือเมื่อวานนี่เด้
เออ
เป็นยังขนาดปะถึง
บ่ใส่เกลือ
เออ
<laughs> อีแล้วไปยอกกล้องไม่แม่เลยไว้
บ๊ายบาย
เก็บเลย พวก เอาหนังถ่ายเนี่ยผมไปแล้ว มันแดด
น้ำลาย ขาตอนแรก
มันจุบกันดีเขา นี่ สุดท้ายพออู้
จะกล้าหรือเปล่า
ไปอยู่เฮือนฮะตีปะ อยู่เฮือนทำจังไรไป เฮ้ย
ไปโน่ไป ไปโน่ที่มาแล้ว โน่มาโน่
งานก็ต้องทำลูกก็ต้องเลี้ยง ลูกก็สองพ่อพี่น้องเอ้ย อีลอยสบายดีปะลุงหรอบ่ เอาไปใส่หมวกข้างนอกลูก นี่มันกระทันฉันจะกินน่ะนี่ โกหงเจ้าของใส่หมวกลูกใส่หมวก เอาร้อยแก้วจ้านี่เอา ฮะมึงเนี่ยมันกระทันเต็มต้นเอาเมื่อให้ยาดอนเนี่ย ยาดอนอยาก
หวานบ้าน
หวาน เก็บเอา
ต้นพุ่นมันแค่
เราอ่ะเราเห็น แม่อีมีนมากินได้เลยว่ะมันกระทันคือมันดกแต่ละว่ะ
ต้นนี้นะมันบ่เหลืองมันสุกโลด
<laughs>
อันนี้เลย เคี้ยวเลยเคี้ยวเลยแดงโลดบ่
ต้นน่ะมันบ่แซ่บ
ขึ้นไหน
เหลือง
ต้นน่ะมันส้มแห้ง
ต้นนี่มันจะเสีย
เอาโน่เอาเก็บเอา
เอาไปย่องใส่กันบ่ตัวโน่
อืม
ขั้นน้ำมัน
ก็เอาละไหมไปเอาละไหม น่ะกกกระเดา
บ่ชิดป้าเขาอัน
พาเขายัง
สนาม
ใส่คู่เห็นหยังนี่ใส่ลูกเป็น
มันไม่หมกทัน
คู่ไอ้โน่เดี๋ยวไปใส่ผักกระเดา
ฮ้อน
ไอ้โน่จะไปใส่โน่ไปเอาผักกระเดามาใส่ดู ไอ้โน่จะไปใส่ผักกระเดาลูก
ไปทีมใส่แน่ ไปไปลูกวะไปเอาผักกระเดา กระเดาพระเอกคนบ่ย่อมย่างเนาะปะลุงเนาะ ปู้พี่น้องเอ้ยเผื่อที่ท้ายแล้วแต่ละคลิปเด้อค่ะผากเบิ่งหน่อยเด้อค่ะ ย่างแต่เงียบมันละโมงฮอดเฮือนน่ะนี่ ไม่ใช่ว่ากกนี่มันแสบนะ
เอารถเอาทำไม
หูดเอาหูดเอา
เอารถ
เฮาบ่โหดเฮานะ เฮาเฮ็ดแบบดับ แม่ใช่ว่า คือน้อยแท้เป็นแต่อุ้ม ปิ้น
เฮ้ยโน่อยากอบเบ้
นี่
อยากปิ้น
นี่จะหมากงาม
หูดเอาไว้โน่
อยากปิ้น
พอเอามาใส่แน่
เออสิพอหาทางเข้า
พูนไปข่าวทั้งนะ
เกือบตก
พอตก
เดี๋ยวไปเอาไป
น้าให้น้องนะลูกนะ เกือบนะ โอ้มันก็จะไปได้อื้อซอสื่อเลย ใช่เลยบ่ได้นี่ นะดมมึงอีได้หมอก็สัมผัสดิ หอมบ่ลูก
คือ เขายังกล้ากินเจอ
มันสิเป็นหยัง
คุ้มคุ้ม
มันขมในสา
โอ้ยเห็นคือแห้ง มิน
เหม็นคือขี้แห่นี่เฮ้ยหมอ เฮ้ย เหม็นคือขี้แห่
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกัน
มีน้ำให้กินอยู่บ่พากันมานะ
เขาก็ยังพากันกินกับเรา
ล้มนะลูกล้มนะ
แห้งแซ่บอีกมันก็ได้
เห็นอะไรลูกเห็นอะไร
อีกกำยังกระแซะ
สูตรผสมใหม่บ่พอ
<laughs>
โอ้ เก็บออกเก็บออก
ชูใหม่ดิ
ตอนนั้นบ่เห็นจังเอาออก
โอ้ยมันก็สิบ่เห็นนำกันแล้วบาดนี้พูนใบใหม่เก็บ
ก็สิปลูกด้วยกันเลย
พอแล้วบ่จักคนน่ะ
จะถอกได้จ้ะ
ไง
จะถอกได้ ยังบ่พอ
เอาละลายจ้ะ
จัก
แต่ห้างมาอีกพอห้างมาอีก
บ่พอป่ะนี่
บ่ขอ
เอาใบดันคิ้วมากก่อนพอเลย
อย่างละคู่บ่คือว่าคู่เดียวนี่
เต็มคู่น้อยเลย เต็มคู่น้อยเลย
เดี๋ยวไปเฮ็ดหยังอันนี้ ฉีดเพี้ย
<laughs>
จักสูตร
กัน
พอแล้วคันนี้นี่ บ่ละลายหนึ่ง
จักสูตรมาแต่ใช้ดอก
หัวจูดเท่าแก่โต้ย <laughs>
สูตรด้วยโทรศัพท์
พอแล้วมันหลายแล้วโน่ ไปไปลงไป ต้มกับมะเขือหมดเลย ไปมินกินหมดเลยฮะ
เบิดแหละ อะไรมากินสมบักท่าน
ฮ่านมันแซ่บแพงกันบ่ มันแซ่บแพง
ปลานี่เพชรไปติ้งเพชร
จะเบิดยังมันแซ่บ
เหยียบร้อยเหยียบร้อยเหยียบร้อย
เจ็บ
ใช่เลยแบบ
จับใส่กันแล้วนะมันจังอันก็ มาสิ
น้องจังก็ได้
น้องนมนี่ลูกใช้ถ้วยบังคับนี่จะแบ่งกันแบ่งกัน
นี่ของโตนี่
แล้วไว้เอ้ยแบ่ง
เอ้ยเอาให้นั่นเลย นี่เอาเกลือนี่
ก็กระเดาอยู่ใช่
โอ้ยมันก็ไม่เคยกินกระเดาจะเกลือ
เอ้า ถ้าไปมันคมๆโอ้ปรุงสุดไหมอีกแล้วบะชิน
เอาลงไป
ขล้น ไม่แก้วน้ำ
โอ้ยเอาไปเลยโอ้ใจ
อ้ายกับคนโลก
มันตกอ่ะ
กินมันหมดหน่อยเว้ย กินมันหมดเลย
โอ้ก็กินเนาะผักขี้เหล็กนี่เนาะ
ทีเว
หิว ปะชิด โอ้ยยัง
ทุกคนติดตามรับชม พอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี เอาไปลงไปจะไม่ล่มใช่ไหมอันนี้